ทีนี้นะครับผมก็จะมาสอนขั้นตอนการเชื่อมพอร์ตของเรากับ MT5 นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับนะสมมุติว่าของเราเนี่ยทำการเปิดพอร์ตไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเข้ามาดูใน Gmail นะครับ เข้ามาดูใน Gmail ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับในเรื่องของ Strike Pro นะครับอ่าเนี่ยเลขพอร์ต ไอ ดี อะไรนะครับ password อะไรนะ investor password อันนี้ก็เผื่อส่งให้แบบเพื่อนเราดูจะไม่สามารถกดเทรดได้นะครับใน investor password ให้เราใช้ password ตัวบนตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับพอ มาดูที่หน้าจอของเราในมือถือของเรานะครับ ก็ให้เราเข้าในเรื่องของ App Store นะครับนะ เข้า App Store มาเสร็จปุ๊บ ให้เราไปกด Search ครับ คำว่า MetaTrader ไฟว์ อันนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการโหลดมาเลย MetaTrader ไฟว์ นะครับ ห้า นะครับ ไม่ใช่ สี่ แล้วนะ ก็กดเปิดเข้าไปครับ เราจะเจอหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับอ่า ทีนี้ครับก็ให้เรานะครับกดไปที่บัญชีซื้อขายข้างบนนะครับ แล้วก็กด บวกด้านขวาบนนะครับ นี้ครับการใส่เซิร์ฟเวอร์ครับ เราก็พิมพ์ว่า Strike Pro นะครับ แบบนี้เราจะเห็นคำว่า Strike Pro เอฟ เอ็กซ์ Limited นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกรอกบัญชีชื่อได้เลยนะครับว่าอ่ะสมมุติว่าผมกรอกไปนี่ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ password ตามที่ผมได้ไปดูใน Gmail นะครับ อ่ะพอกรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกด done ได้เลยนะครับอ่าเราก็จะสามารถเข้ามาที่พอร์ตของเราได้ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะหาคู่ทองไม่เจอนะครับ อ้าวโค้ชไม่เห็นมีทองเลยนะครับ ให้เราไปกดที่ตัวด้านขวาบนที่เป็นรูปปากกานะครับ แล้วใส่คำว่า spot metal เข้าไปนะครับ ให้เราไปเลือกในหัวข้อ spot metal เราจะเห็นว่ามันจะมี เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะครับ ให้เรากดบวกครับนะทีนี้พอกดเรากดย้อนกลับมานะครับ กดย้อนกลับมาเราก็จะเห็นละ เอ้ย มีคู่ทองแล้วนะครับ เราก็กดค้างไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่ากราฟอ่า เราก็จะเห็นกราฟทองขึ้นแล้วครับ ลักษณะแบบนี้นะ ทีนี้ครับ เราก็จะสามารถเริ่มกดเทรดได้เลยครับ